สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับเบียร์นะครับ วันนี้เบียร์จะพามาดู รถที่มา remap นะครับผม ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ remap กล่องเดิมนะครับ อันนี้เป็น Super Cub นะครับ ก็ทำเครื่องมาแล้วครับแต่สตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ ครับวันนี้จูนเดินหอบไปนะครับ แล้วก็ยืดรอบ จะฟังเสียงรอบตัดนะครับ นี่ปลดรอบไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ จูน remap กล่องเดิม สวัสดีครับ